กากบาท
B หมดยาว Z Y Z
โอเค
อ่ะกากบาท
เอาสีเขียวกากบาทก็ได้
ไม่ใช่เอาดินสอ
อันนี้ต่ออ่ะกากบาทตัว G
ตัว W
W
กากบาทตัว
W
Z
ตัว Z
ฮะ
อ่ะให้กลับหัวกลับหางอยู่
แล้วก็ Y
หืม
Y
แล้วก็ Y
แล้วก็ X
แล้วก็ X
แล้วก็ V
แล้วก็ V
แล้วก็
แล้วก็ U
U แล้วก็ T
แล้วก็ T
แล้วก็ H
แล้วก็ S
ก็ R
แล้วก็ R
แล้วก็ O
Q
Q
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ A
ก็ A
แล้วก็ B
ก็ B
แล้วก็ C
แล้วก็ C
แล้วก็ D
แล้วก็ D
แล้วก็ E
แล้วก็ E อ้าวไล่ไปทีละตัวเลยเหรอ
แล้วก็ F
F
แล้วก็ G
แล้วก็ G
แล้วก็ S
แล้วก็ H
แล้วก็ I
แล้วก็ I
แล้วก็ J
แล้วก็ G
แล้วก็ K
แล้วก็ K
แล้วก็ L
แล้วก็ L
แล้วก็ M
แล้วก็ M
แล้วก็ N
แล้วก็ N
แล้วก็ O
แล้วก็ O
แล้วก็ P
ว้าวเก่งจังอ้าวร้องเป็นเพลงให้ฟังหน่อยสิ
แล้ว A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now I know my ABC. แม่ใช่ว่าลูกแต่เวไทย
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่เขียน
ฮะ
หนึ่งเขียนก็หนึ่งก็หนึ่ง
หนึ่งร้องเป็นเพลงดิ
สอง เขียนเขียนด้วยเขียนด้วยเขียนด้วยเขียน
เขียนร้องเป็นเพลงดิหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่ หนึ่งห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดไม่ได้การละสิบเอ็ดนี่นะคะ
มีทั้งแปดและ 90
มีตั้งแปดและ 90
ไปก่อนนะสวัสด
หนึ่งสีองสามสี่
สี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดนี่นะการละสิบเอ็ดนี่นะ
มีทั้งแปดและ 90
แปดหายไปไหนแล้ว
ไปก่อนนะสวัสดีไปเขียนเขียน
หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
ห้าหกเจ็ดห้าหก